สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กัน มีตัวอะไรบ้างครับแรกก็คือ elephant ช้าง elephant มีไฟด้วยเห็นไหม elephant dinosaur dinosaur Paw Patrol Marshall Rubber Paw Patrol Horse Green Horse ม้าสีเขียว Dragon Red Dragon Red Dragon มังกรสีแดง Reindeer Buffalo Purple Buffalo ควายสีม่วง Orange Cow วัว สีแดง เอ้ย วัวสีส้ม ไป เล่นข้างบนกัน อะไร
อินอิน
โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย